ค่ะ อันนี้เป็นทางเข้ามาสวนเรานะคะ เริ่มแรกเลยที่เรามาซื้อที่ ที่ดั้งเดิมเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ใช่ค่ะ ที่ดั้งเดิมนี้นะคะ นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ดั้งเดิมของเขานะคะ ค่ะ อันนี้ดั้งเดิมนะคะ ทางเข้ามานะคะ หลังจากเรามาพัฒนานะคะ 2 ปีกว่านะคะ เดี๋ยวบีจะพาชมนะคะ หลังจากเกิดการพัฒนาเกิดขึ้นแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้พัฒนาแล้วนะคะ ที่จะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ ถนนก็จะเป็นขึ้นไปแบบนู้นเลยนะคะ ค่ะ ก็จะมีการปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะคะ มีมะพร้าวน้ำหอม มีกล้วยน้ำว้า มีกล้วยอะไรนะคะ กล้วยหอม กล้วยน้ำว้า กล้วยนี่เจอพอดีเลย กล้วยพนมนะคะ เคยเจอ เพื่อนๆเคยเจอไหมคะ กล้วยพนม พนมก็คือคล้ายๆกับพนมมือค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นชมพู่นะคะ ชมพู่เพชรนะคะ อันนี้ชมพู่เพชรนะคะ นี่ต้นชมพู่นะคะ ก็จะเป็นทุเรียนนะคะ นี่ค่ะ ไฮไลท์ของเราอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นกล้วยพนมนะคะ ค่ะ คล้ายๆกับพนมมือเลยนะคะ มองเห็นไหมคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่ซูมก่อน นี่ค่ะ เป็นกล้วย กล้วยพนม นี่ คล้ายๆกับเราพนมมือเลยนะคะ พอพัฒนากันแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เกิดการพัฒนาเกิดขึ้นนะคะ ที่เขาแปลงนี้นะคะ เขาของเสียเนี่ยเขาจะเข้ามาก่อนเรานะคะ ก่อนหน้านี้เขาจะเข้ามาก่อนเราประมาณ2 ปีนะคะ แต่ของเราจะมาทีหลังเขานะคะ เราเข้ามาทีหลังเขาอีกนะคะ แปลงของเขา อันนี้เป็นถนนหนทางที่จะเข้าไปนะคะ จะมีดอกไม้นะคะ นี่ก็จะเข้าไปแปลงของเรานะคะ ค่ะ อันนี้ดอกไม้สีเหลืองๆนี่อบต.นะคะ เป็นอบต.เขามาปลูกให้นะคะ อบต.บุพรามนะ เอามาปลูกให้เรานะคะ ตรงนี้นะคะ เกิดการพัฒนาเกิดขึ้นแล้วนะคะ หลังจากที่พวกเรามาอยู่นะคะ หลายๆคนหลายๆความคิดนะคะ เกิดการพัฒนาเกิดขึ้นนะคะ นี่เขาจะปลูกทองอุไรเป็นถนนเป็นแนวถนนให้นะคะ ต้นนี้จะออกดอกเยอะมากๆเลยค่ะ สวยงามมากนะคะ เกิดการพัฒนาเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะพาชมรอบๆนะคะ รอบแปลงว่าพัฒนามาเป็นยังไงนะคะ นี่ก็จะมาปลูกทุเรียนนะคะ เป็นทุเรียนนะคะ ทั้งหมดเป็นแถวเป็นแนวเลยนะคะ เป็นแนวทุเรียนเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทุเรียนนะ เขาจะปลูกทองอุไร เป็นแนวถนนให้เรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเงาะนะคะ เงาะโรงเรียนนะคะ ปลูกเงาะโรงเรียนค่ะ มีอะโวคาโดต้นเล็กนะคะ ค่ะ อะโวคาโดต้นเล็กนะคะ ขึ้นไปประมาณนี้เขาไม่ให้สร้างบ้านนะคะ เราทำแต่ห้องน้ำค่ะ ทำห้องน้ำเฉยๆ มาเราพอได้ เข้าห้องน้ำค่ะ ยังไม่ให้ ทำบ้านนะคะ ให้ทำเกษตรนะ ให้ทำเกษตร ทำเกษตรเป็นส่วนใหญ่นะคะ ในแปลงของเราเกิดการพัฒนาเกิดขึ้น ประมาณนี้ก็จะมีถังนะคะ แต่ละที่จะมีถัง ถังของตัวเองมาวางนะคะ เตรียมมาไว้เพื่อที่จะ รองรับน้ำนะคะ เตรียมแทงน้ำถังน้ำนะคะ เอาไว้เก็บน้ำค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ชมบรรยากาศโดยทั่วไป อันนี้ก็จะเป็น ต้นมะขามใหญ่ดั้งเดิมเวลาเรามาแรกๆนะคะ เราก็จะมานั่งพักที่นี่นะคะ มานั่งพักนะ กินลมชมวิวมีที่พัก นั่งนะคะ ค่ะ ประมาณนี้ มันจะทำห้องน้ำเป็นส่วนใหญ่ นะคะ เป็นที่นั่งแล้วก็ มานะคะ ช่วงนี้ก็ เงียบนะคะ ไม่ค่อยมีแต่ส่วนใหญ่ เจ้าของสวนจะมาวันอาทิตย์นะ มาเสาร์อาทิตย์นะคะ มาดูไร่มาดูที่ของตัวเองนะคะ จะเงียบนะ แต่ช่วงปีใหม่ ถามว่าปีใหม่เคยมาทำมาเขาดาวมาอะไรที่นี่ไหม ก็ ยังนะคะ ยังไม่เคยมา แต่เหมือนกับว่าอากาศเย็นนะ หนาวเหน็บเลยนะคะ จะนอนได้ไหมอะคะ ต้องก่อกองไฟหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ เกิดการพัฒนาฝั่งนู้นยังไม่พัฒนานะ ที่เป็นดอกหญ้าขาวๆนะคะ ตรงนู้นเป็นที่ดั้งเดิมของเขายังไม่เกิดการพัฒนาเกิดขึ้นนะคะ แต่ที่มาอยู่ตรงนี้ก็คือพัฒนาแล้วนะคะ มีแท้งน้ำ นะคะ มี นี่ค่ะเขาจะวาง แล้วแต่ใครสะดวกก็วาง ถ้าถังไม่ใหญ่มากก็ สามารถวางได้นะคะ เคลียร์พื้นที่แล้วก็ใช้แผ่นนะ ใช้แผ่นวางลงไปเลยนะคะ มีมะม่วง มีกล้วยหอม มีขนุน มีทุเรียน มีอินทผลัม อะโวคาโดนะคะ ต้นทองอุไรนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้นะในเนื้อที่ ที่เราเข้ามาอยู่ สิ่งสำคัญสิ่งแรกเลยบีจะบอกว่าการที่จะมาทำการเกษตรใดๆก็แล้วแต่นะคะ น้ำเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุด ถ้าไม่มีน้ำก็ไม่สามารถปลูก พืชไร่อะไรต่างๆได้นะคะ ต้องมีน้ำก่อนอันดับแรก ต้องมีแหล่งน้ำนะคะ มีน้ำเราต้องดูว่าน้ำเราพอไหม เยอะไหม พอใช้ไหม ถ้าไม่พอเราจะปลูกมากจนเกินไปก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าพืชต้องการน้ำ เพราะว่าฤดูฝนมันจะมีแค่ประมาณ 3-5 เดือนเนาะ อย่างปกติก็คือฤดูฝนเขาจะมาตามฤดูฝนนั่นแหละค่ะ บางปีก็ฝนก็มาเยอะ บางปีฝนก็มาน้อย เราก็เดือดร้อนอีกนะคะ แต่ทุกวันนี้นะ เราก็บางคนก็ปั่นน้ำใต้ดินมาใช้ โดยการใช้โซลาร์เซลล์บ้างนะคะ ใช้โซลาร์เซลล์ใช้ไฟบ้างก็แล้วแต่นะคะ บางท่านก็ใช้ไฟฟ้านะคะ ก็มีพลังงานทางเลือก เราก็ใช้พลังงานทางเลือกนะคะ ใช้ อันนี้ถังนี่เขาก็ลองเหมือนกันนะคะ เขาจะเคลียร์ พื้นดินพื้นที่ให้เสมอกัน แล้วก็ใช้แผ่นปูนนะคะ มาวางอีกทีหนึ่ง แล้วก็วาง แท้งน้ำลงไปเลยนะคะ นี่ถือว่าปลอดภัยโอเคแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแท้งน้ำหมดเลยนะคะ อันนี้เขาจะเป็นสวนพี่น้อง พี่น้องเขามี 3-4 คนนะคะ เขาก็จะมีแท้ง ใส่แท้งน้ำนะคะ ใส่แท้งน้ำ มีสวนนะคะ ก็ แต่ละเจ้าก็จะมีแท้งน้ำของใครนะคะ ของตัวเองนะ นี่ของคนนึง นั่นนี่ของคนนึงนะคะ นู่นของคนนึงนะคะ มีแท้งทุกคนต้องมีแท้งน้ำ นะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าไม่มีน้ำรับรองได้เลยว่า ถ้าไม่มีน้ำใช้ก็รับรองไว้เลยว่า ต้นไม้เราไม่โตแน่ๆนะคะ ต้องเป็นปัญหาแน่ๆ ไม่มีน้ำ น้ำไม่พอใช้นะคะ เป็นปัญหาตามมา พืชก็ไม่เจริญเติบโต เพราะเขาต้องการน้ำใช่ไหมคะ ค่ะ บีก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เสียสละเวลามาชมคลิปนะคะ มากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามค่ะ ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ถ้ายังไง ก็ ฝากติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ โดยรวมนะคะ ที่ทำ มาเก็บภาพให้ดูนะคะ เราเผื่อจะ ได้ไป adapt ใช้กับพื้นที่ตัวเอง หรือ หวังว่าจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ บางทีคนที่มีพื้นที่อยู่แล้วใช่ไหมคะ มีพื้นที่ไป adapt ใช้นะคะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ